ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดไว้แก่คนใดคนหนึ่ง แต่ผู้ใดมีความเพียรในการสั่งสมความดีอย่างกลั่นกล้า มีปณิธานมั่นคงในการยังสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์พร้อมกับตน ผู้นั้นก็จัดได้ว่า มีโอกาสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ในคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ธรรมดาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย แม้รู้ว่าสกลจักรวาลทั้งสิ้นเต็มด้วยถ่านเพลิง ซึ่งปราศจากเปลว เกลื่อนกลนด้วยหอกและหลาว ดารดาษไปด้วยหนามแหลม หรือเต็มด้วยน้ำปริ่มฝั่งแล้ว หากสามารถก้าวข้ามได้ จะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตัดสินใจที่จะทอดเท้าก้าวข้ามไป เพื่อให้ได้มาซึ่งสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ปรารถนาพุทธภูมิ อยากรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่นิพพานนั้น เพียงแค่คิดก็ยากแล้ว ยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร จากนั้นต้องย้ำคิด ย้ำพูด ย้ำทำ มันตอกย้ำซ้ำเดิม ในมโนปณิธานที่แน่วแน่ ไม่ได้คำนึงถึงกาลเวลาว่า อีกกี่เดือน กี่ปี กี่ภพกี่ชาติจึงจะสมปรารถนา ท่านสร้างบารมีอย่างไร้กาลเวลา บารมีแก่รอบเมื่อไรก็สมปรารถนาเมื่อนั้น พระโพธิสัตว์จึงเป็นบุคคลผู้มีใจเหนือกว่ามนุษย์ทั้งหลาย เมื่อจะทำทานก็ทำแบบทุ่มเทสุดหัวใจ ชาวโลกส่วนใหญ่นั้นอยากได้ แต่ท่านอยากให้ ให้ได้กระทั่งเลือด เนื้อ และชีวิต เพื่อพิชิตอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านเป็นสุดยอดนักเสียสละของโลกและจักรวาล การรักษาศีลหรือเจริญภาวนาก็ทุ่มเทจนตลอดชีวิต เพียรพยายามมานับภพนับชาติไม่ถ้วน แต่จิตใจไม่เคยท้อ ท่านเป็นยอดนักสู้ สู้เพื่อมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งผองอย่างแท้จริง หลักการนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงคนที่ตั้งใจทำความดีอย่างยิ่งยวด สักวันหนึ่งก็จะบรรลุผลแห่งความดี แม้ผลแห่งความดีนั้นกว่าจะออกผลก็ยาวนาน การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิใช่เกิดขึ้นได้ง่าย และมิใช่เกิดขึ้นเพราะอิงอาศัยการช่วยเหลือดลบันดาลจากพระเจ้าองค์ใด แต่เกิดขึ้นจากความเพียรอันอุกฤษ ซึ่งพระองค์ได้บำเพ็ญเพียรมาแล้วในอดีต คือบารมีทั้ง30ทัศ หากจะเปรียบศีรษะที่ต้องทรงสละไป ก็มากกว่าผลมะพร้าวในพื้นปฐพี เสียสละดวงตามากกว่าดวงดาวบนฟากฟ้า เสียสละโลหิตมากกว่าน้ำในมหาสมุทร เสียสละเนื้อมากกว่าแผ่นดิน พระองค์ทรงสละชีวิตเพื่อบูชาการบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้ว นับภพนับชาติไม่ถ้วน